สวัสดีค่ะ ลงไปทำงานนะคะ นี่คือชุดทำงานของเรา ใส่ คลุมมิดชิดเลยนะคะ นี่คลุมคอด้วย ไม่เห็นไม่ได้ใส่วันนี้ไม่ได้ใส่ผ้าพันคอ ยังมีเวลาอยู่นะคะ ปกติถึงตรงนี้ระฆังตีแล้วนะคะ ยังไม่ถึงเวลา ไปไม่ถึงร้านสักทีเลย ระฆังตีก่อนนะคะ เป็นฟินนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเก็บแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะเก็บแล้วเราถ่ายก่อนนะคะ เฟนฟิน กับอ้อย อ้อยไม่ใช่สิสโนกับอ้อยนะคะสโน นี่คือเฟนฟินนะคะ น้องเฟนฟิน น้องเฟนฟินกับพี่อ้อยนะคะ แล้วภูเขาเดี๋ยวไปกอดตัวนู้นด้วย หมดเทศกาลแล้วนะคะ สิ้นเดือนนี้ก็หมดเทศกาลแล้วนะคะ คนก็จะน้อยลงแล้วนะคะ ไปเราจะเดินลงไปแล้วนะคะ อันนี้คือน้ำตกที่เราพาดูตะกี้นี่นะคะ ที่ท่องเที่ยว ถึงแล้วถึงร้านเราแล้ว ลงสุดกระไดนี่ก็ถึงร้านเราแล้ว โอ้ มีรถขยะรอรับเราด้วย <laughs> มีรถขยะรอรับเราด้วยนะคะนี่รถเพื่อน ทำงานเทศบาล ทำความสะอาดเมืองนะคะ ตัดกิ่งไม้อะไรอย่างนี้ ไม่มีข้อแม้ให้เธอ จะร้องเพลงสักหน่อยสตาร์ทรถหนีเลยนะคะ เหลือเวลากี่นาที เหลืออีก3 นาทีนะคะ เวลา นู่นมองไม่เห็น อีก3 นาที ตุ๊บคุมหัวอีก ซิโมนา เช้า มา เฟดโด เช้า มาถึงตัวเมืองแล้วมีลมฮะ ถึงตัวเมืองแล้วมีลม ปิดให้มิดมิด โอเค เสียงแหบละ เช้าพูเสี่ยว เจ็บหู วันนี้เราใส่ต่างหูมาทำงานนะ ใส่ต่างหูมุกมาทำงาน เช้า ตรวจเวลารถนะคะ โพลิส สายไฟอะไรอ่ะ ถึงร้านละไป เราจะพาไปดูคนที่ร้านเรา ไปดื่มกาแฟ เจ้า
Bellissima, tutto a posto?
เจ้าร้าน
Wow! Ciao!
เช้าทำงานเทศบาลนะคะ เพื่อน ร้านนี้ก็ร้านเพื่อนเรานะคะ เจ้า นี่ก็เพื่อนเพื่อนทั้งเมือง เจ้า เพื่อนทั้งเมือง โอ้ย สายหลุด สายหูหลุด ถึงร้านกาแฟเราแล้ว ถึงร้านเราแล้วครับ ชื่อร้านเราว่าร้านปอนเตนะคะ ร้านอาหารอิตาลีลำดับหนึ่งของเมืองเบลลาโนนะคะ โอ้ยเที่ยงพอดีเลย เวลา กาแฟ
San Vincenzo.
เนี่ย ติ๊งตอง
Oh.
เอ
Che
อ
lavorato di festorazia.
เออ ตุ๊ติ เพื่อนตุ๊ติ
Certo.
เบล่ะอ้อยเบล่ะ อ้อยเบล่ะ อ้อยเบล่ะ ใครวะ ไออีกแล้ว
Cucci Stasera ravioli. Chi?